ห้าสี่สามสอง
Action
ใจเย็นพระไทยพระเจ้าค่ะ เราค้นหาความจริงได้ พระเจ้าค่ะ
อีกทีนะครับ เทปห้าสี่สามสอง
ใจเย็นพระไทยพระเจ้าค่ะ เราค้นหาความจริงได้พระเจ้าค่ะ
กูอยากจะรู้เท่านั้นเองว่ามันสู้รบกันด้วยเรื่องอะไร
ข้าขอประกาศเลยว่า ข้าจะทำศึกสงคราม
เรื่องใหญ่ทางเนี้ยเดี๋ยวข้าจัดการเอง
ท่านศรีสุทนนคราชกับศรีสุวรรณนคราชเป็นพญานคราชที่ยิ่งใหญ่
ลูกนี่แหละ จะทำให้สองเมืองแตกแยกกัน
พ่ออยากเป็นใหญ่ในเมืองบาดาลนี้
เราเจ้าพญาสู้รบกันใหญ่เลยครับ
มันสู้รบกันด้วยเรื่องอะไร
ห้าสี่สามสอง
Action
มันเป็นเรื่องจริงพระเจ้าค่ะ พวกเราได้สัตว์มาหลายตัว รวมแล้วได้เนื้อมา ไม่ถึงเกวียนพระเจ้าค่ะ
ข้าไม่เชื่อ พวกเจ้าคบคิดกับเจ้านายของท่าน เพื่อมาหลอกข้า ใจเย็นๆครับพระเจ้าค่ะ
ครับ
อันนี้เข้านี่
แล้วก็
ห้าสี่สามสอง
Action
ข้าพเจ้าต้องไปกราบทูล พระศรีสุวรรณกระหม่อมของข้าพเจ้าก่อนพระเจ้าค่ะอ้าวตามได้หรอกนะ
สี่สามสอง action
ข้าพเจ้าต้องไปกราบทูล พระศรีสุวรรณของกระหม่อมก่อนพระเจ้าค่ะ
ครับ
ไปเปลี่ยนได้หรอกไงนิดเดียว
สี่สามสองค้างไว้ค้างไว้แบบยันโต้อะยันโต้ไว้ยันโต้ไว้ยันโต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 ้ไปเรื่อยโต้ไปเรื่อย ครับ สี่สามสองไปได้เลยครับ
เอาความหาครับ ให้มาคุยที่ตัวตายหายมัน ง่วงนอนง่วงนอนตีสี่ไม่นอนนี่ไม่นอนเลยป่านนี้เนี่ย ไป ปกติคนไม่นอนเลยเนี่ยถามนี่ถามว่าเนี่ยถาม ถาม ถามเจ้าเนี่ย ข้า ไม่นอนไม่นอนตื่นมาเอ้าไม่นอนเหรอ
กูอยากจะรู้เท่านั้นเองว่ามันสู้รบกันด้วยเรื่องอะไร
ข้าขอประกาศเลยว่า ข้าจะทำศึกสงคราม
เรื่องใหญ่ทางเนี้ยเดี๋ยวข้าจัดการเอง
ท่านศรีสุทนนคราชกับศรีสุวรรณนคราชเป็นพญานคราชที่ยิ่งใหญ่
ลูกนี่แหละจะทำให้สองเมืองแตกแยกกัน
พ่ออยากเป็นใหญ่ในเมืองบาดาลนี้
เราเจ้าพญาสู้รบกันใหญ่เลยครับ
มันสู้รบกันด้วยเรื่องอะไร
สี่สามสองอ่ะเล่นไปเลยครับ
โอเคไหมครับ